สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ช่องสาวอีสานคืนถิ่นนะคะ ไก่ก็จะ พาทำหน่อไม้อัดถุงนะคะ ไว้กินนอกฤดูนะคะ วันนี้ได้หน่อไม้มาเยอะเลยนะคะ ก็ก่อนอื่นเลยนะคะ แล้วก็มาทำให้มันเป็นชิ้น จะสับก็ได้ หรือว่าจะใช้ที่ขูดเหมือนที่ไก่ทำก็ได้นะคะ ไก่ชอบชิ้นที่มันบางๆแบนๆแบบนี้นะคะ จะได้เอาไว้ทำเมนูแกงเปิดก็ได้นะคะ หรือว่าจะเอาไปต้มจืด ใส่กระดูกหมูก็ได้นะคะ หรือว่าเพื่อนๆจะชอบแบบเอามีดสับก็ได้เลยนะคะ ค่ะ ไก่ก็จะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ จนเสร็จแล้วก็มาดูกันนะคะ หลังจากที่เราสับเป็นชิ้นตามที่เราชอบแล้วนะคะ แล้วก็จะมาทำการบรรจุใส่ถุงนะคะ จะเอาถุงขนาดไหนก็ได้นะคะ แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะ ส่วนไก่บรรจุในวันนี้นะคะ เป็นถุงขนาดเจ็ดคูณสิบเอ็ดนะคะ ก็ กะว่าจะทำให้มันพอดี ในหนึ่งเมนูนะคะ ค่ะ ก็บรรจุไปเรื่อยๆนะคะ จนหมดเลยนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราบรรจุใส่ถุงเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะ ทำการนึ่งนะคะ นึ่งทั้งถุงเลยนะคะ ค่ะ เอาไปนึ่งไว้ประมาณ อ่า สามสิบนาทีนะคะ แล้วก็มาดูกันนะคะว่าสีของหน่อไม้นะคะ มีจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ค่ะ พอนึ่งครบ สามสิบ นาทีนะคะ แล้วก็มาดูหน่อไม้กันนะคะ สังเกตว่าหน่อไม้จะเปลี่ยนสีนะคะ จะเป็นสีเหลืองๆนะคะ นั่นหมายความว่าได้ที่แล้วนะคะ แต่หน่อไม้ก็ยังจะไม่จืด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพื่อนๆ เพียงแต่ว่าถ้าลักษณะหน่อไม้เหลืองๆนี่คือ ได้แล้วนะคะ ค่ะ หลังจากยกลงจากเตาแล้วนะคะ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่ามันมีน้ำอยู่ตรงก้นถุงนะคะ น้ำที่มันจะเกิดจากไอระเหยนะคะ เราจะไม่เอานะเพื่อนๆ เราจะ ทำการเทน้ำทิ้งนะคะ ค่ะ เทออกจนหมดเลยนะคะ ค่ะ ไก่ก็จะเทออกทุกถุงเลยนะคะ จากนั้นก็จะทำการ ซ้อนถุงนะคะ ต้องเอาถุงมาซ้อนอีกชั้นหนึ่งนะคะ ค่ะ เอาซ้อนเข้าไปนะคะ แล้วก็เอาหนังยางรัดให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นก็ สามารถที่จะเอามาเก็บไว้ด้านนอกตู้เย็นนะคะ ไม่ต้องแช่ตู้เย็นนะคะ เพียงแต่ว่าเรารัดหนังยางให้ เรียบร้อยนะคะ ไม่ให้อากาศเข้าไปนะคะ แล้วก็แขวนไว้ใน พื้นที่ที่ โล่งๆนะคะเพื่อนๆ แล้วหน่อไม้ก็จะเก็บ ได้นานเลยเป็นปีๆเลยนะคะ ในช่วงหน้าแล้งนะคะ หน่อไม้ก็ค่อนข้างที่จะหากินยากนะคะ ก็เป็นการถนอมอาหาร อีกแบบหนึ่งนะคะที่ แถวบ้านไก่ก็นิยมทำกันนะคะ ในช่วงหน้าหน่อไม้แบบนี้นะคะ ก็จะทำการถนอมอาหารแบบนี้ไว้นะคะ พอเราจะนำมาแกงมาทำอาหารนู่นนี่นั่นก็ สะดวกดีค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าเราสับเป็นชิ้นที่เราต้องการแล้วนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็งดดราม่านะคะ ที่จะ อบอกว่าเอาถุงพลาสติกมาผ่านความร้อนมาใส่อาหารผ่านความร้อนได้ยังไงเออมันไม่ดีต่อสุขภาพ อันนี้ก็โอเค ถ้าเพื่อนๆมีบรรจุภัณฑ์ที่มันสามารถที่จะโดนความร้อนได้ มันก็จะดีเลยนะคะ ที่จะเอามาบรรจุแล้วก็เอาไปนึ่งแล้วก็ มาแพ็คให้เรียบร้อย มันก็น่าจะได้เหมือนกันนะคะ เพียงแต่ว่าคลิปนี้มันเป็นถุงพลาสติกที่ มันไม่ใช่ถุงร้อนนะคะทุกคน แต่ถ้าจะให้ดีก็อย่างที่บอกนะคะ ก็หาบรรจุภัณฑ์ที่มันปลอดภัย ต่อร่างกายของเราก็จะดีนะคะ ไม่ดราม่านะคะทุกคน โอเค ค่ะ การที่เราถนอมหน่อไม้ไว้ในลักษณะนี้นะ หน่อไม้จะไม่จืดซะทีเดียวนะทุกคน เวลาเพื่อนๆจะเอานำมาทำอาหารก็ต้องเอามาต้มให้จืดอีกทีหนึ่ง จึงจะสามารถที่จะทำอาหารได้นะคะ ค่ะ ไก่ก็จะทำการแพ็คให้เสร็จทุกถุงเลยนะคะ แล้วก็จะนำไปแขวนในพื้นที่ที่ โล่งอากาศถ่ายเทสะดวกค่ะ ค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับการให้เกียรติติดตามช่องสาวอีสานคืนถิ่นนะคะ กับไก่ทัศวรรณในวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ให้กับ ยูทูบเบอร์มือใหม่ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ